สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Missing Hiker นะครับ อืม เป็นเกมตามหาใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่ทำสายฟ้าหายไป ถ้าตามในเนื้อเรื่อง ไม่ใช่ดิ เรื่องย่อในหน้า Steam นะครับ เขาบอกว่าอีธานนะครับ เหมือนจะเป็นพี่ชายมั้ง เหมือนมาเดินป่าปีนเขาอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็หายตัวไป เราก็เลยต้องมาตามหามังนะ คิดว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่าครับ ธันวาคมนะครับ วันที่ สิบเอ็ด หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ นี่ นี่ไง พี่ชายนะครับ อีธานได้หายไปจากบ้านนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว อ่า ถ้าแปลผิดแปลถูกยังไง หรือไม่ได้แปลอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งภาษาขนาดนั้นนะครับ ผมต้องขออภัยไปด้วยนะครับ เขาออกไปจาก เอ้ย เขาไปปีนเขานะครับ ที่ใกล้ๆกับ Red Mountain นะครับ เขาควรจะกลับบ้านเมื่อ เมื่อวานนะครับ แล้วก็ฉันก็ไป อ่า หา หาตำรวจนะครับ พวกเขาบอกว่าไม่ได้รับข้อมูล อ่า เพื่อค้นหามั้ง <laughs> ใครแปลได้ก็แปลช่วยแปลหน่อยนะครับ จากนั้นฉันก็เลยตัดสินใจที่จะไปตามหาด้วยตัวเองเว้ย มาแล้ว โอ้ my god ดนตรีช่าง อันนี้เราต้องขับรถเองเหรอ <laughs> กลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ขี่รถยนต์ไม่เป็นด้วยนะ <laughs> เฮ้ย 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 มันบังคับ ค่อนข้างที่จะ อ่า อิสระอยู่นะครับ ไป ไปถึงไหนเอ่ย อย่านะ มันเป็นเกม horror นะครับ <laughs> เร็วกว่านี้ได้ไหม อุ้ย อุ้ย แอบหลอนอยู่นะ กลัวกระจกด้านข้างเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไปครับ เฮ้ย เราต้องไปถึงจุดหมายปลายทาง เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก <laughs> ไปต่อไปต่อ แต่มันน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ เปิดเพลงมันๆหน่อยสิ มากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ เพลงแบบนี้ก็ง่วงสิ หิมะตกนะครับช่วงนี้ เฮ้ย เลี้ยวนะครับ เลี้ยว เฮ้ย ผมเห็นเหมือนบ้านตรงนั้นปะ อะไรสักอย่างหนึ่ง มีแสงไฟนะครับ โอเค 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 เฮ้ย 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 ทางโค้งว่ะ เฮ้ย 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 นี่ไง จุดพักรถหรือเปล่า เฮ้ย มีรถ มีรถสวนมาหนึ่งคันนะครับ ไปนู่นละ อ่า ยังมีคน ยังมีเพื่อนร่วมทางอยู่ ใกล้ถึงยัง คันที่สองผ่านไป I should park to the gas store to ask if there มาเราเราควรจะต้องจอดที่นี่ก่อนนะครับ เผื่อที่แบบคนแถวนี้อาจจะเห็นพี่ของเราอะไรแบบเนี้ย เออ มา มาจอดเลย จอดครับ กด E เพื่อลงรถ มา F คือใช้ไฟฉายนะครับ <laughs> โอเคครับ ภาพมันเหมือนภาพวิดีโอเลยอะ มันมีความหมายอะไรหรือเปล่า เสียงอะไร เข้ามาในนี้ก่อนครับ อ๋อ เสียงประตู สวัสดีครับ หิวไง หยิบอะไรไปกินด้วยไหม อุ้ย คุยได้ว่ะ What do you want คุณต้องการอะไร ฉันกำลังหาไหมพี่ชายของฉัน เขาหายไปแถวๆ ใกล้ๆ พื้นที่นี้ โทษนะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉัน นอกจากนี้คุณไม่ควรเข้าหาคนอื่นมั่วๆ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะแถวนี้ คุณหมายความว่ายังไง นี่ฟังนะ ฉันสายมากแล้วนะ ฉันแค่อยากหยิบขนมกับเบียร์แล้วก็ขับรถกลับบ้าน ฉันไม่มีอารมณ์มาคุยกับคนที่ไม่รู้จักหรอกนะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ขอโทษที่รบกวนนะฮะ เออเว้ย ไม่อยากคุยก็ เออ เราก็ ก็ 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 ก็บอกดีๆแล้วแหละ <laughs> มาครับ เข้าได้ไหมตรงเนี้ย กระโดดไม่ได้ด้วยนะ ถามเจ้าของร้านนี่แหละครับ อ๋อ ให้ฉันช่วยอะไรล่ะ อืม ฉันกำลังหาพี่ชายของฉันน่ะ เขาหายไปพื้นที่ใกล้ๆนี้อะ เขาควรจะกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวาน คุณเห็นเขาบ้างไหม อ่า พี่ชายของคุณรูปร่างเป็นยังไงครับ เขามีผมสีน้ำตาลแล้วก็ค่อนข้างจะสูงใช่ปะ แล้วก็เขาพก อ่า เป้เขียวไปด้วย อ่า ขอเวลาคิดสักครู่นะครับ อืม อืม <laughs> เอ่อ อ๋อ ผมคิดว่าผมเห็นพี่ชายคุณนะ เขามาที่นี่แล้วก็ซื้ออะไรอ่ะ บางอย่างเหรอ ซื้อน้ำแล้วก็อะไรอ่ะ สแน็ค อ่า ขนมปะ นี่คุณ เอ่อ มาหาเขาด้วยตัวเองหรือ คุณได้แจ้งตำรวจหรือยัง คิดว่าแปลถูกไหม ใช่ อ่า ใช่ ฉันแจ้งแล้ว แต่พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานที่จะค้นหาในตอนนี้ เขาจะเริ่มค้นหาก็ต่อเมื่อคนหายหายไปมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงแบบนี้ครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหายในพื้นที่นี้เลยนะ เอ้ย แปลกๆว่ะ <laughs> อย่างน้อยก็มีคนหายไปไม่มากหรอ ในช่วงที่ผ่านมา มั้ง ไม่แน่ใจครับอันนี้ แต่น่าจะประมาณนี้ ผู้คนแบบพูดกันถึงกันมากมายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ มีข่าวลือว่ามีเสียงกรีดร้องนะครับ ก็เสียงอะไรแปลกๆนะครับ มาจากข้างในป่า อ่า แล้วก็ดังนั้นคุณควรระมัดระวังนะครับ ที่จะออกไปในกลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีถนนอยู่ข้างหลังปั๊ม สามารถไปถึงภูเขาได้ โอเค ตรวจสอบ อ่า ให้แน่ใจนะครับ ก่อนที่จะไปที่นั่นนะครับ แล้วก็ระวังอันตรายนะครับ จากสัตว์ป่าในพื้นที่นั้น เออขอบคุณมาก เราจะระวังตัวนะครับ Take care เอาแล้ว เขาหยิบขนมสักอันสองอันได้ไหมครับ <laughs> ถ้าหิวก็ อะไรอ่ะ เราต้องเดินเหรอ หรือเราต้องขึ้นรถไป ถามจริงๆ ไม่มีให้ขึ้นด้วย แม่รถรถหรูอยู่นะ มีอะไรแถวนี้หรือเปล่า อันแน่ อันนี้คือถ่วงเวลาครับ ไม่ใช่อะไรหรอก มาครับ นี่นะ ถนนที่เขาบอก เอาไม่ วิเราวิ่งได้ <laughs> วิ่งทำไมเอ่ย วิชันมาก อยู่กันก่อนนะครับ ตอนนี้ สายตาล็อกแรกมาก ถึงจะเห็นว่าผมมองตรงๆนะครับ <laughs> แต่ว่าทุกอนูเราจะหันไปมองหมด เฮ้ย เราอย่าไปคิดมาก เรามาร้องเพลงในป่ากันดีกว่าครับ Happy birthday to you Happy birthday <laughs> ร้องทำไมเนี่ย อุ้ยทำไมสูงจังอะ เอ่อ ช่วยด้วยครับ ผมเริ่มจะ วังเวง เหลือเกิน ไปครับ เฮ้ย อุ๊ย มีแสงไฟ ทุกคน มีแคมป์ ใครเอ่ย เฮ้ย มีทางไปต่อ เดี๋ยวเราขอแวะนะครับ แม่มันจะ อุ๊ย อะไรอ่ะ เหมือน เหมือนพี่ชายของเขาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอเค คนอื่นครับ <laughs> คุณเป็นใครเนี่ย คุณทำให้ผมกลัว ออกไปให้ห่างจากผมนะครับ คุณทำ <laughs> คุณทำให้ผมตกใจเหมือนกันนะครับ <laughs> เอ่อ คุณต้องการอะไร ฉันหวังว่าคุณจะไม่ใช่พวกที่นิสัยเสียอะไรแบบนั้นนะครับ อ๋อ ฉันไม่ใช่ ฉันกำลังตามหาพี่ชายของฉัน คุณเห็นเขาบ้างไหม ไม่ ฉันไม่เคยเห็น ฉันไม่เห็นเขาเลย เดี๋ยว อุ้ย คุณไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง อุ้ย อุ้ย แปลกๆนะ คนนี้อ่ะ เอ่อ เขาบอกว่าฟังนะครับ ผม เขาก็แค่ คนคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบ นอนในป่า งี้เหรอ เขาไม่เคยเห็นใครมา หลายวันแล้วนะครับ โอเค เข้าใจครับ คุณกำลังจะเข้าไปในป่าใช่ไหม ใช่นะครับ ฉันกำลังจะไปหาแถวๆนี้ ฉันหวังว่าจะเจอพี่ชายของฉัน หรือมีร่องรอยของเขาสักนิดสักหน่อยนะครับ เอ่อ ฟังนะ คุณอาจจะคิดว่าฉัน stoner คืออะไรอ่ะ or something นะครับ หรือบางอย่าง แต่เมื่อคืนฉัน อะไรอะ กางเต็นท์ขึ้นไปทางเหนือนิดหน่อย และได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากป่านะครับ เอาละ เสียงเหมือนเด็กกำลังร้องไห้ แล้วก็เขาไม่ได้เห็นอะไรนะครับ ทั้งสิ้น เอ๊ะ งั้นถ้าใช่คนที่เราตามหาสมมุตินะครับ งั้นเราก็ตามหาน้องชาย ถูกไหม เพราะเขาบอกได้ยินเสียงเด็ก มันทำให้เขาขนลุก แล้วก็บางทีมันอาจจะ อะไรสักอย่าง อืม ยังไงนะ ฟังนะครับ คุณผู้ชาย คุณมีอะไรติดตัวไหม คุณหมายถึงอะไร ฉันหมายถึงของบางอย่างอะ ใช่ปะ you know something ที่สามารถ protect ปกป้องตัวเองได้ครับ เอ่อ คุณหมายถึงกัน ไม่ ฉันไม่มี คุณหมายถึงปืน ฉันไม่มีนะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก เอาแล้ว อุ้ย ยังไงอะ มันเป็นทางที่อันตรายที่จะเข้าไปในป่าตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ แต่เขาคงไม่ห้ามละที่เขาคงไม่ห้ามเราหรอกครับ เขาแค่ต้อง <laughs> เขาต้องการที่จะนอน ตอนนี้ <laughs> แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อย่า อ๋อ อย่ามาเดินรอบเต็นท์เขาเนี่ยเหรอ <laughs> ในกลางใน <laughs> อย่ามาเดินแบบ เออ อย่ามาทำแบบเราเมื่อกี้ครับ ในป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนี้อีก อีกรอบนะครับ <laughs> อ๋อ เขาเกือบจะยิงเราเลยนะครับ อุ้ย โอเค โอเค ทราบแล้วครับ ก็ผมก็ดีใจครับที่คุณไม่ได้ยิงผม <laughs> เหมือนกัน โชคดีกับการค้นหานะครับ เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน แต่หมอนี่ก็มีพิรุษนะ แต่ออกมาเบาๆหน่อยได้ไหม <laughs> ถ้าเราเดินไปอีกรอบอะ ไม่ได้ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง <laughs> เออ ทำไมทางมันไกลจังอะ อุ้ย มันตรงนี้มันลานมันโล่งแบบนี้ อุ้ย มันค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ อ่ะ เราตั้งตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เข้าไปในเต็นท์ได้ปะ มันหนาวนะครับ เอ้า หลับเหรอ จบเกมปะเนี่ย ฮะ เขาบอกเหมือนเขาได้ยินเสียงใครบางคนร้องนะครับ ต้องออกไปเช็คสักนิดนึง เผื่อว่าจะเป็นน้องชายของเขานะครับ ที่ขอความช่วยเหลือ แต่ว่าผมไม่เห็นได้ยินใครเลย อุ้ย เปิด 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 เปิดไฟฉาย หลอนหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มีแสงอยู่ข้างในป่านะครับ เฮ้ย เราเดินไปตรงนี้เลยได้ปะ <laughs> นั่นมีจริง ไม่ได้เดินตามทางนะ อันนี้ <laughs> หรือว่ามันเป็นทางหลอก ไปครับ แต่จุดหมายเราก็คือตรงนั้นแน่นอนใช่หรือเปล่า เฮ้ยทำไมทางมันดูพอดีให้เราเดินจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกเราคิดไปเอง ใช่ไหมเออมันก็ คนนั่นแหละ แต่คนก็น่ากลัวกว่าผีหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆนะปิดก่อนแล้วกัน โอ้ปิดยิ่งน่าหวาดเสียวมาก เป็นอะไรอ่ะกระท่อมเหรอ เออ เฮ้ยนี่มันกระเป๋าน้องชายของเรานะครับเปิดเลย ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนี้นะครับว่างเปล่า เอาแล้วกระเป๋าของน้องมันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เข้าไปเลยเหรอ บ้านนี้เหรอบ้านนี้เขาทำอะไร แอบส่องก่อนได้ไหม อุ้ยมุมภาพมัน ไม่ได้เลย <laughs> เอานะ เอานะ พร้อมไหม อ้าเปิดได้ด้วย ปิดก่อน เปิดไฟได้ไหมมี มีมีไฟไหมครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวมีคนถ่ายรถ แล้วก็เต็นท์เรา นั่นไง ใคร เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันเหมือนห้องเชือด ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่อะไรอะเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อุ้ย อะไรอ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กลางค่ำกลางคืนนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปไหนคนเดียวนะครับ <laughs> หวังว่าจะสนุกกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ